ด้วยกอเยอะครับ
โอ้กล้วยนี้ทำไมเครือมันเยอะเงี้ยครับ
เป็นหลุม
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงดิดูเครือดิ
หลุมฝังศพครับหลุมฝังศพช้างครับ
โอ้ตัวนี้เป็นหลุม
ครับ
ฝังช้างมาเลยครับเนี่ยหลุมฝังช้างแต่ก่อนใช่ไหม
ครับ ช้าง ครับ เสียชีวิตก็ฝังนี้
อ๋อนี่เป็นเหวลงไปนะครับ
มันเป็นปุ๋ยอย่างดีก็เลยเอาลูก อ่ะวันนี้ครับ เราพามาจับตั๊กแตนครับกินหญ้า
ตัก ตั๊กแตนตั๊กแตนตำข้าวตั๊กแตนกินหญ้าครับ
ครับ ครับ ไม่ใช่ตั๊กแตนชลดาครับเป็นตั๊กแตน กินหญ้าช้างครับ
ตั๊กแตนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปใกล้นะครับ
นี่ครับนี่ในตัวมันเป็นอย่างนี้ครับ
ตัวใหญ่นะครับนี่ครับตัวใหญ่นะ
ครับในรอยมันกินครับ
นี่คือหญ้าที่เราปลูกไว้นะครับ
ครับอืม
โอ้โหตัวใหญ่
ยายปลูกไม้ช้างเลย
อ่าครับ
ทำกิน
จะฟ้าได้ไหมรอดไหม
ปึ๊บนี่ครับ
สุดยอดครับไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับ ตัวมันเป็นนี้ฮะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ไม่เข้าเข้าใกล้มา ตัวใหญ่อันนี้ไปทำอะไรกินครับทอดป่ะครับ
นี่ ครับ ทอด
ทอดนะครับ
เออ
ทอด กับข้าวหรือกับแกล้มครับ
ก็ได้ทั้งสองอย่างครับ <laughs>
ได้ทั้งสองอย่างครับ เราก็จะหากันต่อไปนะครับ
ครับอ่านไปนะครับ
มองดูครับมองดูครับ
ปึ๊บปึ๊บ เจอแล้วครับ
นี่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 ผมเห็นนี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่เห็นไหมนี่
นะครับ
นี่เนี่ยเนี่ย
เห็นแล้วครับ
เนี่ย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 
นะครับ
เนี่ย เนี่ย
มันซ้อนไฟ
เออ
ไฟมันซ้อนกัน
เฮ้ย
ไม่รู้
อย่างใหญ่อะ มีอีกไหมดูสิ
เยอะรอยมันกินเยอะ
มีเยอะใช่ไหม
อ่าเยอะ
นี่นี่คือรอยเขากินใช่ไหมครับ
ครับรอยเขากิน
เอ่อกินหญ้าที่เราปลูกไว้ปลูกไว้ให้ช้างกิน
กินได้ ไอ้บัวอ่อนๆ
แต่มันก็มีตัวเล็กอยู่นะตัวเล็กปล่อยแล้วตัวเล็กจับ
นี่ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่จับครับ
ตัวเล็กไม่จับนะครับตัวเล็ก
นี่ฮะตัวเล็ก
แต่ถ้าเรา
มัน
ปิดกล้องเราก็จะจับนะครับ
<laughs> คิดไม่
ครับ
นี่มัน
นี่ก็นี่ก็ตอนคืนเลยครับในสวนช้างครับ
ตั๊กแตนก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ นี่ฮะ
เดินลุยป่านะนี่
พันธุ์นี้ก็มีฮะ
นี่ตั๊กแตนอะไรเขาเรียกตั๊กแตนอะไรครับให้ความรู้หน่อยครับ
อ่า ปลาติงโก้อะไรไม่รู้ครับ
อ่า
ขายาวๆหน่อย
ขายาวหน่อยนะ
อืมแต่ก็ได้ฮะได้
กินได้อยู่ป่ะตัวนี้
ได้หมดสายพันธุ์
ได้ เราจะจับแค่พอกินนะครับอ่า
ครับ
ครับ
แสดงว่าหญ้าปลอดสารพิษครับเขาเลยมากินครับไม่ได้
อะไร ยาปลอดสารพิษใช่ไหม
ทำอะไรครับ
โอ้ยตัวเล็กเยอะนี่นี่นี่
นี่ตัวเล็กตัวเล็ก
เนี่ยลูกมันเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย
ครับตัวเล็กแล้วไม่เอาครับ
ตัวเล็กนะลูกมันเต็มเลยนะ
อืม
เยอะเนี่ย
นี่ฮะตัวเล็กชมบิน
ตัวเล็กอ่ะ ลุยป่าเลยนะครับ จะอาจจะโชคดีนะครับเจอไอ้เหลือมนะครับ
ตัวใหญ่ เออเจอเหลือมเจอภูเขาก็
ผัดเผ็ดนะครับ
ว่ากัน <laughs> วิ่ง วิ่งกระจายครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ
ไหนเจอยัง
เห็นแล้ว
นี่คือมาดงไหนนี่โอ้โหนี่นี่นี่
นี่ นี่ใหญ่
ดูตามดูตามมัน
นี่นี่
โอ้โห
เอ่อโตเต็มที่แล้วครับ
คือตอนคืนนี่มันจะไม่มันมันจะนอนหรือว่าไงฮะมันมันไม่หนีเหรอ
อ่าไม่หนีไม่หนี ครับไม่หนีถ้ากลางวันไม่ได้ครับ
กลางวันไม่ได้ต้องจับตอนคืนครับ
ครับ ครับนี่
ผมเจออีกตัวนึงนะครับนี่ครับ
คือตัวเล็ก
ตัวใหญ่ครับ
นะครับ
นี่ครับนี่ครับเดินตามมาครับ
ไฟมันพากันโอ้ตัวใหญ่เยอะ
โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ตัวใหญ่นี่ใหญ่แล้วครับ
อ๋อ เอ้ยมันหลบเอ้ยหลบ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 ไม่รอด
บึ๊บบึ๊บอีหลบ แต่ตัวเล็กตัวนี้เยอะนี่ตัวเล็ก
ตัวเล็กเยอะ
อืมอืมตัวเล็กครับนี่
ตัวกำลังโตนะครับไซส์กำลังโต
เราเราไม่จับครับ จับตัวใหญ่ก็ปล่อยให้เขากินไปครับเขาเป็น
อ่า
ให้เขาโตก่อนเป็นอาหารเราด้วยอืม
ให้เขาโตก่อนนะครับ
เพราะช่วงนี้
ได้เยอะยังได้เยอะยังได้กี่ตัวแล้ว ได้ครึ่งกระเพาะยังครับ
เกือบเกือบ เกือบสิบแล้วครับ
เกือบสิบเลยนะ ตาต้องดีมากเลยนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
นี่โหนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
บึ๊บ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 
บับ
บึ๊บอือหือ
อีกเมนูนะครับอีกเมนูโอ้โหเยอะมากเลยตรงนู้นนะ
เยอะครับเยอะ
ถ้าเราคือเรามองเห็นเราก็จะอุ้ยอุ้ยตกหลุม
ระวังหลุมครับหลุม
โอ้โห
ระวังตกหลุมรักโอ้ตกหลุมอ่า ขุดไว้
หลุมหลุมช้างนะครับ จะเดินไปทางไหนครับเนี่ย
มีคนมาช่วยจับแล้วครับ จับเยอะไม่ไหว
ไหน
ครับหมายแตกครับนู่นครับริมนู้นเลยครับสิบห้าตัวครับนู่นครับเห็นไหมเนี่ย
ครับ นู่น
โอ้ยมันทันอกขนมันทันอกปีกทำ
โอ้
ระวังตกหลุมแล้ว
มันเล็กอยู่
ทำนี้นะ
นี่มันมีตัวใหญ่อยู่นี่นี่
นี่พอได้กินอยู่มันเยอะมากนู่นนู่นนู่น
นี่นี่ นี่
นู่นนู่น
โอ้ยมันยังน้อย
บอแมน มัน
นี่พระผู้เยาว์นะเนี่ย
นี่ดูดีๆ
โอเคครับ
เนี่ย
ได้อยู่
เออดูดีๆตัวใหญ่มันมี
ไหนไหนดูดิไหนดูดิ
เนี่ย
ไหน
พระผู้เยาว์อ่ะ
โอ้จิ้งหรีดเล็กกว่านี้เขายังกินเลย
ไม่เอา ไม่เราไปเอาตัวนั้นเราเอาตัวใหญ่
เออ
ไปครับ
เข้าไปใกล้หน่อย
นี่ต้นกล้วยซะเลย
โอ้กล้วยนะครับกล้วยงามมากเลยครับดูด้วย
ครับโอ้ โนดเครือครับอ่าเครือเยอะมากเลย
โอ้ ยเครือ อย่างแน่นนะดูดิ
ครับ
โอ้นี่หลุมช้างนะครับ
กอกระต่ายกอครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย
อ่า
ปลูกกล้วยปลูกหญ้า
ช้างก็จะอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับมัดไว้แถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับอยู่ข้างหน้าครับข้างหน้าเลย
โอ้นั่นนั่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ครับเนี่ย
ไม่ใช่เราจะเดินทะลุเห็นช้างไหมนี่
เห็นครับ ไอ้แบงค์ครับอยู่ข้างหน้าครับ
ไอ้แบงค์ครับอย่าไปเข้าใกล้มันนะครับ
สายโยนครับสายโยน
เดี๋ยวมันโยนนะครับ
โอ้ เยอะ
ได้ได้ได้เยอะไหนไหนได้เยอะได้ค่ากับได้พอครับกับแก้มยัง
เรื่อง
โอ้นี่คืออยู่นะ
เด้อ
อุ้ยหนอนครับหนอนหนอนครับ หนอนเราก็มีนะครับไม่เอาไม่จับมันนะครับ
โอ้ นอนขนนะครับนี่คันคัน
เดี๋ยวมันจะคันนะครับ
เยอะ
เยอะนะครับโอ้นู่นนะได้ได้เรียงอยู่ต้องตาดีด้วยนะครับ
ถ้าจะให้ดีต้องมีผู้ช่วย
ช่วยยังไงครับ
สามสี่คนนะครับ
นี่ครับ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 
ครับ
นี่นี่บนหัวเลย
ใจดีกว่านั้นต้องมีผู้อ่าผู้ใหญ่บ้านผู้ว่า
อ๋อ
โอ้
โอ้นี่ตัวใหญ่วะนี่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 นู่นนู่นนู่นเห็นไหมนั่นนั่นเอ้ยมันแอบมันแอบเฮีย
แอปปึ๊บหลบไม่พ้น ไม่น้อยนะครับ
นั่นอีกตัวนึงนั่นเห็นไหมนั่น อะไรโยนมาวะ
ช้างครับโอ้ย
ส่องไปดูเลย ตกใจ สายสองได้เห็นไหมเออเดินหัวช้าแล้วครับนะครับ
โอ้ย ครับโอ้
โอ้ยตกใจครับ
คิดว่าเขาคิดว่าไฟอะไรวะ
เอ้ยอะไรวะ
เขารำคาญเราหรือเปล่า
จะโดนกระทืบไหมเนะครับ
ไม่เป็นไรเขาอยู่เขาเขาอยู่ของเขา
โอ้ย ตกใจหมดเลย
เจอแล้วครับ
นี่ไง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 
อึ๊บ
นี่ไงมันสามารถใหญ่ได้กว่านี้ไหม นี่นี่นี่มันในตัวตรงนี้
ก็
มันสามารถใหญ่ได้กว่านี้ไหม
เท่านี้ครับ
ก็ได้ถ้าปล่อยไว้ก็ได้กว่านี้นะ
ครับ
แต่ก็จะจะไม่ทันเขาเอานะครับ
มันก็ไม่ใหญ่กว่านี้เท่าไหร่แล้วเพราะว่ามันอืม
ไม่ใหญ่กว่านี้ได้เท่าไหร่ได้ไหม โอ้เยอะอย่างเยอะเลยนะครับ
เยอะครับดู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 
นู่นผมว่าปลาขาวนู่นตัวใหญ่นู่นนู่น
นู่นตัวใหญ่สุด
นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
นี่แหละใหญ่สุด
นู่นน่ะ นี่นี่ นู่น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 
ไหน เออนี่ตัวใหญ่นี่นี่ก็ตัวใหญ่นี่
เออตัวใหญ่ โอเคเข้าไปเข้าไปเข้าไป ตัวใหญ่ครับ โอ้โหช็อตเด็ด หญ้าอุดมสมบูรณ์ตั๊กแตนก็จะเยอะครับเป็นฤดูกาลของเขานะครับมากินครับ
ครับตั๊กแตนครับครับ เพราะว่าหญ้าหญ้าไม่มีสารพิษเลยครับ
อุ้ยดง อุ้ยดงนี้เยอะมากเลยเนี่ยนี่ดงนี้ดงนี้
เยอะเยอะเยอะ
ตั้งแต่ตัวนี้เลยนู่นไปถึงฝั่งนู้นเลย
นู่นนู่นนู่นครับนู่น
เอาละครับดงนี้เป็นเราจับตรงนี้เราก็จะพอแล้วนะครับ
หายากมากครับ หายากมากครับที่จะเยอะขนาดนี้ เพราะว่า
นี่ครับ
หญ้ามัน
นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่นี่นี่
ปลอดสารพิษ
นี่นี่
รึบปึ๊บเออ
อื้อหือ
นะครับ
มีนะครับหมายจะแตกนะครับนู่นต้นโอ้โหต้นนู้นเต็มเลยนู่นนู่น
นู่นนู่น
นู่นตัดต้นกล้วยนู่น
ปึ๊บปึ๊บเออโอ้ย เต็มครับนู่นนู่นดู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 ครับ
เยอะแยะเลยครับ มาครับคืนนี้มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
เนี่ยแสดงว่า ระวังอเหลื่อมนะครับ
อาเหลือม
อเหลื่อมอยู่ข้างล่าง
อาเหลือมไม่เอานะครับอาเหลือม
ไอ้เอ๊บชึบ
นี่คุณไปมาเจอความแบบนี้แล้ว คุณไปตาม
อืม
เยอะนะครับเนี่ยดงนี้เยอะมากเลยดงนี้
ยาวดมสมบูรณ์ครับ
ครับ
ผมให้ความทีประดำแน่น้อย
โอ้ให้จะกอบตามลกแข้งนะกันอะไร
ทำน้อย ความชุดแรกเดินไหล
อืม นี่ก็ควานพานะครับควานพานะครับ พามาจับตั๊กแตนนะครับ
เรา
ตอนกลางคืนเลยนะครับ
กลางคืนเขาจะนิ่งครับไม่
กลางคืนนิ่งกลางวันเขาจะหนีนะครับ
หนีกลางคืนเขาจะตาสว่าง
อืมเอ๊ะกลางคืนเขาเขากินหญ้าอยู่หรือเปล่าหรือว่าไงครับ
ครับกินหญ้าด้วยแล้วก็
นี่เขากินตอนกลางวัน แต่ตอนคืนเขาจะไม่หนีใช่ไหมครับ
ครับกลางคืนเขาจะนิ่ง
จับง่ายกว่านะ
ง่ายกว่าเริ่มเยอะ
โอเคพอได้ยังครับพอยัง เออ
เกือบแล้ว
ดูดิดูดิ โอ้ย
ก็เยอะอยู่นะครับ
เยอะอยู่เยอะอยู่
อยู่
ตาดีๆนะครับตาดีนะครับ เราอยู่ในดงเลยนะครับ
ดูข้างบนระวังข้างล่างนะครับ
ไปช่างภาพไม่ต้องลุยไปด้วยนะครับเนี่ย
เดี๋ยว อึ๊บชึบ
อึ๊บ
โอ้เต็มเลย เกือบได้แล้วเกือบพอแล้วครับ
เกือบพอแล้วครับ เกือบแล้วครับแต่ยังไม่พอนะครับ
ยังไม่พอครับ เยอะจริงๆครับพี่น้อง อือ
อึ๊บ
ดูดูดู
ไม่เลวนี่
แสดงว่าหญ้าเขา ไม่มีสารพิษเลยครับเขาเลยเยอะปีนี้เยอะกว่าปีที่แล้วครับ
เยอะปีให้แล้วนะ
ครับ ไม่รู้ว่าฝนจะดีหรือเปล่าปีนี้ก็ไม่รู้
ถ้าฝนมาจะไปจับกบกันนะ
เดี๋ยวรอดูก่อนครับปึ๊บ นี่ครับเขาจะหลบไฟ อืม
โอเคนะครับอ่า วันนี้เราก็ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ
อ่า ครับ
เราพอกินแล้วนะครับเนี่ยพอได้แล้วนะครับได้ทอดกับแก้มนะครับกับข้าวชิวๆแล้วนะครับพอแล้วครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
โอเค พอกินแล้วครับ พอประมาณอืม อืม ครับ